แอ แพ มอ อี มี พอ แอ แพ มี มี แพ มา สอ
ลอ
ลอ แอ แล ตาจือ แล ดู แพ หอ แอ แห ตาจือ มาแห
ตาจืออะไร
ตาจือ มีแห ตาจือ มีแห กอ แอ แก ลา มาหา ลา มาหา แก บอ แอ แบ ตอ ตาจือ แบ มือ ลา มา
ลอ
ลอ ลอ
ลา
ลา มา
ลอ อันนี้ลอ
ลา นี่ มา ลอ แอ แล
เออ ลา
ลา มา
เอาใหม่ ลา ลอ
ลอ แอ แล
ลา ลา
มา
แล
แล ลา แล ลา แล ดู บู นา